สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ กับคำถามที่หลายคนตั้งคำถามมากับผมนะครับว่า ถ้าเราไม่ฉีดอาโมเล่นะครับ หรือไม่ฉีดออติว่า เราจะมีผลเสียต่อรวงมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าเราจะเสียหายกับผลผลิตมากน้อยแค่ไหน ผมก็ต้องอธิบายอย่างนี้ว่า การจะฉีดยารอบอาโมเล่หรือออติว่าเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องฉีดเลยก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรต่อรวง ไม่มีผลอะไรต่อผลผลิตนะครับ แต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าไอเหตุผลที่เราให้ทุกท่านฉีดเนี่ย เราฉีดเพราะอะไรนะครับ เราไม่ได้ฉีดเพราะว่าป้องกันเม็ดดำเม็ดด่างอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ฉีดอะโมเล่เนี่ย อันนี้แปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดอะโมเล่นะครับ ฉีดแต่ออติว่า ก็นี่นะครับ ลักษณะเม็ดดำ เห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดลาย ก็ไม่ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับ นี่นะครับ เม็ดดำเม็ดลาย ก็ยังทำให้ข้าวมีน้ำนมมีเมล็ดที่เต็มปกติ แต่สิ่งที่ทำให้ผลผลิตเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ข้าวคอรวงขาวแบบนี้นะครับ ก็คือคอรวงขาวเนี่ยมันเกิดจากนี่นะครับ แมลงซิ่งนะครับ นี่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 นะครับ ถ้าวิธีการเช็คดูคอรวงขาวเนี่ย มันเช็คได้สองแบบ ถ้าใบธงตรงนี้เหี่ยวนะครับ นี่ ถ้าคอรวงขาวใบธงตรงนี้เหี่ยวนะครับ เรียกหนอนกอ ระยะนั้นเราไม่ได้ดูแลนะครับ แต่ถ้าใบธงเขียวใบธงสดใสแต่รวงขาวอย่างนี้ เรียกว่าแมลงแมลงซิ่งเจาะคอรวงนะครับ นี่นะครับ แมลงซิ่งเจาะคอรวงเห็นไหมมันจะเป็นรูอยู่ตรงคอรวง ชัดเจนนะครับ นี่คือสาเหตุของแมลงซิ่งนะครับ ไอตัวที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เรียกแมลงซิ่ง และที่ทำให้ผลผลิตเสียจริงๆอีกแบบหนึ่งก็คือนกกระจาบนะครับ นี่มันจะมากัดทำให้เป็นเป็นเมล็ดแตกเมล็ดเป็นรูแบบนี้ อันนี้เรียกนกกระจาบนะครับ นกกระจาบมันจะมาแทะมากิน อย่างนี้นะครับ ผลผลิตจะเสียหาย คอรวงจะพังอย่างนี้นะครับ นี่คอรวงจะหัก เมื่อคอรวงหักแบบนี้ถามว่าผลผลิตเสียหายไหม น้ำนมก็ยังเข้าเมล็ดปกติ การฉีดอะโมเล่ออติว่าไม่ได้ทำให้ผลผลิตเราจะดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวนะครับ แต่เราฉีดเพราะอะไร เพราะว่าเราฉีดไหนๆเราจะต้องฉีดเรื่องแมลงนะครับ ไหนๆเราจะต้องฉีดเรื่องเชื้อรานะครับ ไหนๆเราจะต้องฉีดเพื่อบำรุงให้ข้าวเต็มน้ำเต็มนวลเต็มเมล็ด เราถึงได้ใส่ปุ๋ยเกล็ดใช่ไหมครับ ในเมื่อเราจะฉีดอย่างเดียวเราจะใส่ปุ๋ยเกล็ด เราก็ใส่ออติว่าอาโมเล่ไปด้วยเลย เพื่อ ฉีดครั้งเดียวเสียครั้งเดียวนะครับ จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องฉีดรอบสุดท้ายก็ได้นะครับหรือว่ารอบรองสุดท้ายก็ได้มันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น แต่ คลิปนี้ช่องนี้มันเป็นแนวทางของคลิปผมช่องผมเป็นแนวทางการทำของผม ไม่ใช่แนวทางของช่องอื่นฉะนั้นผมจะพูดผมจะทำอะไรในช่อง มันก็เป็นสิทธิของผมผมก็แนะนำในช่องแนะนำแนวทางแนะนำการเดินในแบบของผม ซึ่งวันนี้เราก็มาอัปเดตว่าเมื่อวานฝนตกลมแรงข้าวก็ล้มจมน้ำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวปีนี้เราก็มาลุ้นผลผลิตเอาว่ามันจะได้ดีแค่ไหนในเมื่อน้ำท่วมหมดข้าวก็จมน้ำ ก็อย่าไปซีเรียส ผมจะบอกพี่ๆหนึ่งอย่างนะครับ เราทำมะลิ เราทำข้าวนาปี สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือข้าวล้ม สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือเราปล่อยน้ำไม่ได้ สิ่งที่เราจะต้องเจอต่อไปก็คือนก มากัดแทะกินเมล็ดข้าวแตกเสียหาย และสิ่งที่สำคัญก็คือเม็ดดำเม็ดลายเม็ดด่าง อาโมเล่หรือว่าออติว่ามันก็ไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ได้ช่วยทำให้ข้าวเราสวยหรือว่าได้ดีขนาดนั้นหรอกครับ แต่เราฉีดเพราะเราเคยทำเราเคยฉีดฉีดแล้วมันได้ดีทำแล้วมันได้ดีเราก็ถึงได้ทำเข้าใจไหมครับทำแล้วมันได้ดีได้ผลผลิตดีฉีดแล้วมันไม่มีปัญหาฉีดแล้วรวงมันสวยรวงมันงามมันออกรวงได้เสมอ ถามผมว่าเราฉีดออติว่าทำไม เราไม่ได้เน้นออติว่าเป็นหลักนะครับแต่เราเน้นปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยฮอร์โมนทางใบเป็นหลักสองก็คือเพี้ยกระโดดเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดเพี้ยตอนข้าวมันล้มแบบเนี้ย ผลผลิตมันจะเสียหายเมล็ดมันจะลีบรวงมันจะลีบเพราะว่าเพี้ยกินนะครับสองเราจะใส่ยาหนอนม้วนใบใส่แมลงซิ่ง ใส่พวกเจาะคอรวง นะครับหรือว่าแมลงลีบหรือว่าข้าวเป็นขี้ลีบเราไม่ต้องการให้มันเป็นขี้ลีบเราต้องการให้มันได้ผลผลิตเยอะขึ้นผลผลิตเต็มเนื้อขึ้นเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้บอกว่าพี่ครับเราต้องใส่ใจนะว่า ข้าวเราจะต้องเม็ดใสเม็ดเต่งเม็ดไม่ดำเม็ดไม่ท้องไม่ใช่ไม่ใช่ ผมอยากจะจับจุดว่า เราควรจะฉีดปุ๋ยเกตให้ สองถึงสาม รอบถูกไหมครับหรือว่าปุ๋ยทางใบในเมื่อเราจะฉีดปุ๋ยทางใบเราเจาะจงปุ๋ยทางใบเราก็ต้องฉีดแมลงใช่ไหมครับอ่ะในเมื่อเราฉีดแมลงแล้วเรามียาเชื้อราที่ต้องใส่ พวกเม็ดดำเม็ดลายเนี่ยพวกเม็ดดำเม็ดลายเราก็ใส่ไปดิครับมันไม่ได้มีผลอะไรต่อผลผลิตเรานะครับก็ใส่ไปเถอะครับ ถามว่าต้นทุนมันเพิ่มไหมถ้าเราใส่แล้วมันได้ผลผลิต เหมือนกับที่เราเคยได้ทุกปี ก็ใส่ไปเถอะครับมันมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมให้มองจนจุดตรงนี้เนาะ ก็ วันนี้ก็อัปเดตนะครับเดี๋ยวเราฉีด อาโมเล่เราจะอัปเดตอีกทีว่าเราใช้อะไรบ้างอาโมเล่นะครับรอบอาโมเล่วันนี้เรามาพูดคุยก่อนว่า พี่ครับถ้าเราไม่ฉีดอาโมเล่ไม่ฉีดออติว่ามันจะมีผลเสียต่อมะลวงไหมไอ้ต่อเมล็ดไหมผมก็จะตอบเลยว่า หนึ่งเลยก็แค่เมล็ดดำเมล็ดลายนะครับเมล็ดดำเมล็ดลายก็ไม่ได้ส่งผลต่อน้ำหนักข้าว ข้าวยังสร้างแป้ง ยังสร้างทุกอย่างได้ปกติ นะครับก็คือเมล็ดยังเป็นน้ำนมนะครับในช่วงที่เม็ดมันดำเม็ดมันลายได้ปกติ นะครับเมล็ดข้าว ก็ออกรวงสร้างแป้งได้ปกติ แต่เราฉีดเพื่อเราอยากให้มันโน้มรวงเต็มที่ให้มันได้แป้งจากปลายรวงถึงโคนรวงเต็มที่ฉีดป้องกันเพี้ยกระโดดเมื่อข้าวมันล้มสุมกันเพี้ยมันจะได้ไม่ไปอยู่ข้างล่างหรือว่าสุมอยู่ใต้ใบข้าว เราฉีดหนอนหรือว่าเราฉีดแมลงซิ่งแมลงเจาะคอรวงแมลงเจาะเมล็ดหรือว่าแมงกะบี้เพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดเราเป็นขี้รีบ เห็นไหมครับ อันนี้คือเรื่องจริงปัจจัยจริงนะครับที่เราจะต้องเจอส่วนเม็ดดำเม็ดลายเนี่ยเนี่ย เม็ดดำเม็ดลายมันก็ดำลายปกติธรรมชาติของข้าวนะครับ นี่มันก็ดำลายปกติอยู่แล้วนะครับแต่ดำลายแล้วเนี่ย ข้าวเราเนี่ย มันก็แค่ดูไม่ทองดูไม่เงาดูไม่สวยเฉยๆมันจะดูเป็นเมล็ดค้ำๆเมล็ดดำๆเฉยๆแต่น้ำหนักยังได้ปกติ นะครับ น้ำหนักยังได้เต็มเมล็ดรวงยังได้เต็มเมล็ดปกตินี่นะครับนี่เห็นไหมเม็ดเม็ดดำเม็ดลายปกติแต่ก็ยังได้น้ำนมได้เมล็ดที่ปกติเนี่ยถึงมีเม็ดดำเม็ดค้ำแต่เมล็ดก็ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่นะครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดค้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เราให้จับจุดให้ถูกนะครับว่า ไหนๆเราจะฉีดแล้วอ่ะเราจะเสียตังค์ฉีดแล้วนะคุณจะฉีดแค่แมลงกับปุ๋ยเกล็ดเหรอครับ คุณจะไม่ใส่เชื้อราป้องกันเหรอเนี่ย เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแมลงกระบี้เนี่ยคุณเห็นไหม และในแต่ละรอบในแต่ละช่วงเนี่ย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 นะครับเรียกเรียกแมงกระแท้แมงกระบี้นะครับที่ขายแมงกระแท้เห็นไหมครับเนี่ยไอ้แมลงที่เจาะให้เป็น รวงขี้รีบหรือว่ารวงใสก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับเนี่ย เนาะ แล้วก็ เม็ดดำนะครับนี่นะนี่นะเม็ดที่ว่าดำเห็นไหมครับเม็ดดำที่เราให้ป้องกันเนี่ย มันก็ป้องกัน แค่ไม่ให้ข้าวเนี่ย มันดำไม่สวยเฉยๆนะครับมันไม่ใช่ว่าทำให้ผลผลิตมันดีคือ ผลผลิตอะมันเต็มเมล็ดอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องการให้มันสวยให้มันเต่งให้มันใสไม่ใช่ดำค้ำนะครับ โอเคเนาะชัดเจนอันนี้คือความหมายจริงๆหลักๆนะครับผลผลิตที่ทำให้เราเสียจริงๆน่ะมันคือหนึ่งหญ้านะครับสองเนี่ยนกนะครับนกมันมาจิกเนี่ยทำให้กลายเป็นเม็ดขาวเนี่ย เม็ดขาวเสร็จเดี๋ยวมันก็เจอราดอกกระถินกินเนี่ย เนี่ยข้าวก็ปกติสวยปกติเห็นไหมครับ จับจุดให้ถูกนะครับ จับจุดให้ดีนะครับเลือกให้ถูก ผมก็แค่ฝากบอกไว้นะครับ ส่วนใครจะไม่พอใจในคลิปผมในการสอนของผมผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้แคร์อันนี้มันเป็นแนวทางผมเป็นช่องผม ผมเริ่มสร้างเริ่มสร้างช่องเริ่มสอนเริ่มอธิบายมาตั้งแต่ต้นยันจบผมก็ต้องทำให้จบไปให้จบ ผมไม่มาทิ้งกลางคันหรอกครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันหน้าสรุปเลยนะครับสรุปผลผลิตเดี๋ยวรอบสุดท้ายก็เป็นอะโมเล่นะครับเนี่ย เรียกเชื้อราถอดฝักดาบเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเรียกเชื้อราถอดฝักดาบนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยเรียกถอดฝักดาบระวังให้ดีเนี่ยถ้าไม่ฉีดออติว่านะ นี่ขนาดฉีดยังเป็นเลย ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทำข้าวจะต้องมีปัญหามากมายอยู่แล้วนะครับคุณต้องเข้าใจตรงนี้ของหลักธรรมชาตินะครับ ทำจะไม่ให้มีปัญหาอะไรเลยคงไม่ได้นะครับ เลือกที่จะทำข้าวปี เราก็ต้องเข้าใจว่ามันจะต้องล้มเว้ยมันจะต้องโดนฝนมันจะต้องทำให้เกิดเม็ดดำเม็ดลายอยู่แล้วเพราะฝนแม่งจ้องจะตก เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจ เพราะว่ากว่าลมหนาวจะมามันก็ต้องโดนฝนก่อน นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่ยังดูอยู่หรือสนับสนุนนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ